ดังนะลูก
ได้ครับ
ได้เลยครับ
อ่ะโอเคอ่ะเติ้ลเฟิร์สวันมาร่วมงาน Kazz Award ปีแรกป่ะ
ใช่อ๋อผมผมปีแรกครับน้อง
ไม่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
หลายปีแล้วอ๋อจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
เออ
ไม่แน่ใจว่าเคยมาหรือเปล่า
แต่ว่ามาร่วมกันด้วยกันปีแรก
ใช่ครับมาด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ปีแรกครับ
โหตื่นเต้นมากครับเจอพี่เจอพี่ๆแบบเยอะมากแบบมาเยอะมากกล้องเยอะมาก
ก็ตื่นเต้น ใช่เจอแบบพี่ ดาราเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
<chuckles>
ครับ
เจอพี่ๆเยอะ
ใช่เจอพี่ๆสื่อ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาเชียร์ใครบ้าง เออ Kazz Award
วันนี้เรามา
มาเชียร์ใครบ้างล่ะครับ
โดย เรามาเชียร์นี่เราตั้งใจมาเชียร์อ่าพี่เน็ต
มาเชียร์พี่เน็ตกับพี่เจมส์
กับ เจมส์เลยครับใช่ครับ
ครับใช่
แค่นี้แค่นี้เลย
อ๋อแล้วก็
เฮ้ยแล้วอันอื่นพูดได้ไหมอะครับ
มาพูดได้ไหม
พูดได้ไหมคือพูดได้ทุกอย่างเลย
พูดได้ทุกอย่างเลย
อ๋อมันจะดีเหรอครับ
อะไรวะ
อ๋อแต่วันนี้ผมตั้งใจมาเชียร์น้องด้วยเพราะวันนี้น้องมีโชว์พิเศษใช่โชว์ร้องพิเศษครับใช่
อ่านี่แหละ เขารู้อยู่แล้วนี่ว่ามีโชว์เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เฟิร์สวันเก่งนะเราเนี่ยเออ
อ๋อ
ดูเก่งๆเตรียมความพิเศษมายังไงบ้าง
ครับ ความพิเศษเหรอครับอ๋อผมเตรียมร้องเพลงครับอันนี้อันนี้เอ่อพิเศษ
อ่าพิเศษแล้ว
ครับใช่แต่ว่าแบบโชว์พลังเสียงเลยครับ
อ๋อ
เอ้ยจริงเปล่าไฮโน้ต
ต้องรอดูครับอืม
อ่าร้องให้ทุกคนฟังหรือร้องให้ใครฟัง
<laughs> ลองลองให้พี่ๆทุกคนฟังครับใช่
อ่า
อ่า เราตั้งใจมาเชียร์เขานี่คือถือป้ายไฟหรือยังไงคะ
ป้ายไฟนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเพิ่มเลยฮะจากโทรศัพท์
เอ้า ยังไม่ได้ทำเหรอ
มันเอามาไม่ได้ไง
ไม่เตรียมตัวเลยอ่ะ
มันเอามา มันค่อนข้างใหญ่แล้วแบบชุดชุดลำเต็มด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วจะทำตอนนี้
ทำตอนนี้เลย
เราทำได้ครับผมทำได้ครับ
เดี๋ยวรอดูแล้วนะนี่เขารอดูแล้ว
เดี๋ยวรอดูเลย
อ่ะรอดู
นะ
ได้เลยครับ
ถ้ามองลงมาแล้วไม่เห็นนะ
เห็นแน่นอนครับ
เอ้ย เอาแล้วเซอร์ไพรส์
first one
โอ
ใช่
แน่นอน
เค
ใช่ครับ
<laughs>
ก็คือมีซ่อนไว้ มีซ่อนความพิเศษไว้
มีอ่ามีซ่อนป้ายไฟเล็กๆไว้ครับใช่
อ่ะ เมื่อวานเราไปร่วมงานเนอะ showcase ของนุนิวเป็นยังไงบ้าง
อ่า ครับ
อ๋อเมื่อวานเหรอครับโอ้
เมื่อวาน
เราเดินลงบันไดยาวกันมาเลย
ยาวมากครับ
จริงครับ
เป็นไงคะตื่นเต้นแค่ไหน
ก็
ไม่อืม
โหเอาไงก่อนดี
ไม่คือเอาก่อนอื่นเลยคือแบบนุ่นนิวร้องเพราะมากใช่ร้องเพราะทุกเพลงเลยโดยเฉพาะขึ้นใจครับชอบชอบมากชอบเพลงมาก
จริงจริงครับแบบปกติไม่ปกติก็เคยได้ยินนิวร้องเพลงอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยได้ยินแบบร้องสดๆอะไรแบบอย่างนี้แบบ
มัน ว่ายิ่งยิ่งแบบว่าไออันสุดท้ายที่ร้องกับอะไรนะ
มันเป็นแบบ อ๋อเครื่องเครื่องสายเครื่องสายโอ้โ
ใช่
ขึ้นใจเวอร์ชัน
ห
โห
พิเศษ
ใช่ครับ
ออเคสตรา
ฟังแล้วแบบขนลุกเลยครับใช่
ใช่ใช่ มีน้ำมีน้ำตา
จริงเหรอ มีคนร้องไห้ด้วยเหรอ
อืม นี่อะไร
มีหรือมี <chuckles> มี
เหรอ
ซึ้งซึ้ง
ครับซึ้งซึ้งซึ้งนิวร้องร้องเพอมากครับแล้วก็
จริงแต่เพราะจริงๆ
เพลงเศร้ามากเลยนะ
เศร้ามากเศร้ามากแล้วก็แบบแฟนๆคลับนิวก็มาให้กำลังใจเยอะมากก็แบบดีใจแทนน้องจริงๆว่าสุดยอดมากๆเลย
ใช่ครับ เยอะมาก ใช่ดีใจแทน
แล้วเพลงของเราล่ะคะ
อะไรนะครับ
เพลงของเรามาเมื่อไหร่ดี
เพลงของผมเพลงของผม
เพลงเพลงเพล ใหม่เพลงใหม่
เอาเพลงใหม
อ๋อเพลงใหม่ใช่ไหมครับ
่ มีโปรเจกต์แล้วแหละแต่ว่าใช่ไหมครับ
มีมีมีวางแผนไว้แล้วครับแต่ว่าจะออกวันไหนต้องรอติดตามครับ
อ่า อืม
คู่เหรอ
เฮ้ยอันนี้ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ใช่ครับ
แต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
<laughs>
เซอร์ไพรส์แน่นอนพอแน่นอนครับอยากให้ทุกคนแบบรอติดตาม
เซอร์ไพรส์
งั้นเอาเป็นแนวไหนก่อนดีกว่า
เพลง
แนวเพลงเหรอครับ
มีแบบแนวที่อยากทำไหม
อันเนี้ยจริงๆก็มีครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเลือกว่าแบบจะเอาเพลงนี้แนวแบบแนวนี้แน่ๆครับยังแบบมีหลายแนวเหมือนกันที่อยากทำใช่
เราอยากทำเป็นแนวไหนกันมากที่สุด สมมุติว่าได้ทำด้วยกัน
อืมสมมุติว่าถ้าได้ทำด้วยกันใช่ไหมครับ
สมมติไม่รู้จริงหรือเปล่าสมมติ
สเอ่อ
สมมติอ่ะอ่ะ
ถ้าเป็นตอนนี้ผมอยากทำแบบแนว T-pop แนวแบบว่ามีสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือ
ใช่ทุกคนร้องตามได้
เอาแล้วเต้นแล้วจะเต้นแล้วใช่ไหม
นะแต่ว่าเขาเป็น
โอ้อะ
main dance อยู่แล้ว
โอ้
เอาอีกแล้วเป็นแล้วอีกแล้ว
ด้วยครับ ใช่ฮะ
ก็ต้องให้น้องสอนครับ
<laughs> พี่เติ้ลสอนผม
โอ้ไม่เลยไม่เลยใช่ครับไม่แล้วเราอยากทำเพลงแบบแนวไหน
อ๋อผมอยากฟังเอ้ยไม่ใช่ฟังผมอยากคือผมมาชอบฟังแนว อาร์ แอนด์ บี ครับแต่ว่าถ้าพี่เติ้ลอยากฟังเอ้ยอยากทำเพลงแนว
อืม
T-pop ก็ทำ T-pop ก็ได้ครับ
ไม่
พร้อมเลย
ไม่แล้วทำไมมีเอาพี่เป็นหลักล่ะ
ใช่ครับ เอาก็พี่เติ้ลอยาก
ไม่เขาตามใจ
อ๋อ
ทำไงใช่
ไม่ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วซีรีส์มีไหมซีรีส์
ซีรีส์เหรอครับอุ้ย
อืม
อันนี้อันนี้ก็ต้องรอติดตามเหมือนกันครับยังยังบอกไม่ได้แต่ว่าบอกได้แค่ว่ามีแน่นอนครับผมแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอติดตามจริงๆครับ
ใช่ครับ ใช่ จริงๆจริงๆพวกเราทุกคนในใน
ใช่
Gen สามก็ยังไงก็มีซีรีส์แน่นอนครับแบบอยากให้ทุกคนคอยรอติดตามเพราะยังไงยังไงทุกคนได้เล่นซีรีส์มีซีรีส์เป็นของตัว
อุ้ย ใช่ใช่
อ่ะในเรื่องของงานเนอะเดี๋ยวเรารอติดตามแล้วกันเพราะสองคนไม่น่าจะกล้า
เองแน่นอน ใช่ครับ
spoil แล้ว
อ่า
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเอ้ยตอนนี้เราแบบเหมือนแบบเรามีกิจกรรมร่วมกันแบบเยอะมากเนี่ยทั้งคู่เป็นยังไงบ้างความ
เดี๋ยว
ก็
สัมพันธ์ของเราสองคน
จริงๆช่วงนี้ทำงาน
ถอนหายใจ <laughs> เบิร์ดถอน
ทำทำช่วงนี้ทำงานด้วยกันเยอะ
เออ
เยอะครับแล้วก็ก็คืออยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นทำกิจกรรมด้วยกันอย่างเช่นไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับก็ไปด้วยกันบ่อยก็
ใช่ครับ
เอาจริงตอนนี้ก็สนิทสนิทมากขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วเนาะก็ก็รู้สึกว่าทำ
เพราะจริงๆเหมือนเติ้ลแบบมาทีหลังคนอื่น
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็แรกๆอาจจะแบบเกรงบ้างเขินบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำอะไรกันบางทีก็ไม่ค่อยเขินกันละอะไรอย่างเงี้ยครับก็
จริงเหรอคือไม่เขินแล้ว
ก็มีนิดนึงครับแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะด้วยความสนิทขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับเลยทำให้เราแบบบางอย่างที่มันแรกๆไม่กล้าทำตอนนี้อาจจะแบบเออกล้าทำมากขึ้นอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเขินเรื่องอะไรใครเขินใคร
น่าสิใครเขินใครครับ
อ๋อผมผมไม่เขินครับพี่เติ้ลเขิน
อันนี้ไม่เขินเหรออันนี้หน้าแดงนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ ไม่ผมเขินเขินกล้องครับ
อ๋อครับ
เขินกล้องแบบมีกล้องหลายตัวแบบเขิน
ใช่ครับ
แล้วก็แพนมาก็คือแบบว่าข้างหลังเบะปากแล้วว่าเขินกล้อง
<laughs>
<laughs> เขินกล้องจริงครับ
เอาไม้ปิดไม้ปิดหน้า
มันมีเรื่องอะไรที่แบบว่าส่วนใหญ่จะทำให้เราสองคนเขินกันได้เพราะว่าจริงๆคือสนิทกันแบบแทบจะอยู่กันสองคนไปทำอะไรกันเยอะที่สุดแล้วนะ
ใช่ใช่ครับอะไรที่ทำให้เขินกันเหรอครับเวลาเวลาน้องชมเราต่อหน้าคนอื่นกับคนอื่นอะไรเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันมันมันเขินอะไรครับ
เขาไม่ค่อยชมใครส่วนตัวเหรอ
อ่า คือปกติจะไม่ค่อยชมกันแต่บางบางทีถ้าสมมติเขาเผลอหลุดชมมาอะไรเงี้ยครับแบบจะแบบ
<laughs>
ปกติเขาจะไม่ชมแต่ถ้าสมมติหลุดมาเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขามีมุมนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับใช่
จริงๆเขาอาจจะอยากชมหรือเปล่าแต่เขาชอบแบบฟอร์มหรือเปล่า
อ๋อฟอร์มเหรอ
<laughs>
เอาฟอร์มอยู่เหรออันนี้ฟอร์มอยู่เหรอ
ไม่ได้อยากชมหรอก
แน่
ก็พูดพูดไปงั้นแหละ เงี้ยพูดไปงั้นแหละ
อ๋อพูดไปงั้นให้พี่ดีใจ
อืม ให้แกล้งให้แกล้งให้ดีใจเฉย
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าผมมาชมน้องอยู่แล้วเป็นปกติว่าแบบ <chuckles> น้องเก่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับใช่
ก็เราอ่ะเห็นไหมเราตามใจทุกอย่าง
อ่าก็ก็น้องเก่งจริงๆครับใช่
แล้วเราเขินเขา moment ไหนบ้าง
ๆอ๋อเขิน moment ไหนล่ะครับ
<chuckles>
อ๋อไม่ไม่อันอันอันนี้เขินกล้องครับ
อ๋อกล้องเยอะกล้องเยอะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าเขินกล้องก็เขินกล้องอ่าอ่าโอเคเขินกล้องเขินกล้องแหละ
เฮ้ยคนคนเขาไม่รู้เลย <chuckles>
อ๋อไม่มันมีกล้องกล้องหลายตัวครับ
อ๋อครับ
อ่ะจริงๆคือเราไม่ได้เขินไม่เขินอยู่แล้ว
ไม่ไม่เขินอยู่แล้วครับแบบ
โอ้
<chuckles> เนี่ยเหรอเอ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 อ นี่อ๋อไม่
พี่อ๋อตื่นเต้นจังพี่อ๋อ
อ่ะอ่ะ อ๋อครับ เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles>
อ่ะแล้วทำไมเราถึงเผลอหลุดปากชมเขา เราเราชื่นชมเขาเรื่องอะไร
ชื่นชมเรื่องอะไร
ผมเคยชมด้วยเหรอ ผมผม
อันนี้เขาเรียกว่าเผลอลืมตัวแล้วล่ะ
ไม่ <laughs>
ก็มีบ้างมีบ้างแบบเอาไม่เคยชมเหรอนี่พี่พูดคิดไปเองใช่ไหมเนี่ย
นะก็ก็เวลาแบบว่าพี่เติ้ลแบบ ก็แบบทำตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ยังไงอะเขาทำอะไรอะน่ารัก
เออพี่ทำอะไร
เออ
ยังไงอะแชร์หน่อยสิ
พี่ทำอะไรน่ารัก
เอา
เอา
ก็เยอะ
อันนี้อันนี้เขินแหละ
ไม่ใช่
ไม่เขินเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไป
<chuckles> ไปอะไร
ไปต่อ
อันนี้ ไม่ไม่เขินครับ
อ่ะด้วยความที่แบบว่าพี่ต้นเนี่ยเขาเข้ามาทีหลังอ่ะเฟิร์สมีแนะนำแนะนำอะไรแบบเขาบ้างไหมในการที่จะอยู่เป็นครอบครัวดูมันดิ
<laughs> อยู่ในครอบครัวดูมันดิใช่ไหมครับ ก็ชิลๆเลยครับแบบว่าจอยๆครับแบบพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนคือแบบเป็นคน เรียกว่ายังไงแบบเข้า เข้า เข้าแบบว่าคุยด้วยง่ายแบบว่าคุยด้วยง่ายอยู่แล้วอ่ะใช่ครับแล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลก็เป็นคนที่แบบเข้าหาคนอื่นง่ายอยู่แล้วครับแบบแล้วก็เลยแบบ แบบไม่ค่อยมีอะไรต้องแนะนำเท่าไหร่พี่เติ้ลแบบเก่งอยู่แล้ว
ไม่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 
อ่ะแล้วเราเป็นยังไงบ้างอย่างเติ้ลเองรู้สึกขอบคุณน้องในเรื่องอะไรบ้าง
ขอบคุณน้องในเรื่องอะไรบ้างเหรอครับก็ ครับก็จริงๆจริงๆน้องก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่เก่งในหลายๆด้านเลยทั้งทั้งแบบเอ้ยทั้งทั้งเรื่องร้องทั้งเรื่องเต้นอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเวลามีน้องอยู่ข้างๆเวลาเราต้องขึ้นไปโชว์ร้องเพลงหรือต้องทำอะไรแบบเนี้ยครับน้องก็เราเรารู้สึกว่าถ้ามีน้องอยู่ด้วยถ้าตรงไหนเราไม่ได้เงี้ยครับน้องก็จะสามารถแบบร้องท่อนนั้นได้อะไรได้เราก็รู้สึกแบบขอบคุณแบบขอบคุณในใน part นั้นที่น้องแบบคอย support เราอะไรเงี้ยครับ
ของผมก็ จริงๆก็ ขอบคุณทุกทุกอย่างเลยครับผมแบบขอบคุณที่ แบบได้เจอพี่เติ้ลขอบคุณที่พี่เติ้ลเข้ามาแล้วก็ขอบคุณที่วันนั้นพี่เติ้ลเลือกผม แล้วก็แบบพอหลังจากนั้นก็มีหลาย ๆ เรื่อง อ๋อครับก็มีแบบ หลาย ๆ เรื่องที่แบบ พอมีพี่เติ้ลแล้วมันมันดีขึ้นนะครับ
อื
ใช่แบบ
มอันนี้ก็ชมอันนี้เรียกว่าชมไงอันนี้ก็ชมไง
ชีวิตดีขึ้น อ๋อไม่ไม่อันนี้ผมผมตอบตอบคำถาม
อ๋อ
ใช่ผมตอบตอบ อ๋อครับผม ก็ขอฝากครับผมเออขอฝาก อะไร
อ่ะ <laughs> เอาขอขอฝากคู่ของเราด้วยนะครับผมใช่ครับ
<laughs> ขอฝาก อ๋อใช่ครับขอฝาก ด้วยครับผมเติ้ลเฟิร์สวันครับ
อ่าครับก็เราสัญญาว่าเราจะตั้งใจทำผลงานออกมาในอนาคตให้ดีที่สุดครับแล้วก็
จ้าครับ ใช่ครับ
อยากให้แฟนๆอ่ารอคอยแล้วก็ support เราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ